เรื่องธรรมดา คนสองคนจะคบกันก็ต้องไว้ใจกันไม่ไว้ใจกันคบกันไม่ได้หรอกครับ
อะไรถ้าเขาไปอยู่คนเดียวที่อังกฤษอะในชีวิตสาว
ก็เป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเดียวแต่เรื่องอื่นเราก็ไม่ห่วงหรอก เรื่องสู้คนเรื่องแบบ เรื่อง ชอบอาจจะคิดว่าอุ้ยห่างกับแฟนนานกลัวแฟนมีกิ๊กหรือแฟนนอกใจอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่อง
ไม่ต้องห่างมันก็มีถ้ามันจะมีอะเนาะ
ใช่ไหมอยู่ไทยอยู่กรุงเทพก็มีได้เพราะฉะนั้นผมมองว่า หนูไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ห่วง
แปลว่ามั่นใจว่า
ที่เล่นเรื่องอะไรกันอยู่ในละคร เอาช่องเน็ต
เออก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ครับผม
ลอนดอนค่ะ
ดูแลตัวเองและคนรอบข้างดีๆนะครับ
<laughs> ได้ค่ะฝากอเล็กธีรเดชที่เมืองไทยด้วยนะคะ
ยังไงคะยังไงคะ
ฝากคนไทยให้ดูแลอเล็ก2 เดือนด้วย
ฝากคนไทยทุกท่านนะคะ ประชาชนคนไทยทุกท่านนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานี้นะคะอเล็กจะอยู่ไทยคนเดียว หากใครต้องการ support หรือว่าดูแลนะคะ มาดูแลได้เลย แต่ต้องดูแลในทักษะแบบว่าผู้ใหญ่ดูแลเด็กนะคะ ไม่ใช่เมียดูแลผัวนะคะไม่ใช่เมียดูแลผัวนะคะถ้าเจอแบบนั้นคุณพี่อาจจะเจออีจันและเจอทนายเจมส์ แต่วันนี้ก็เป็นได้ และหนูคือคนไทยที่พูดไปเรื่อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ